สวัสดีครับ หอยยามหำตรงครับพี่น้อง มื้อนี้มีควายงาม มานำเสนอพี่น้องคือเก่าครับผม ควายตัวนี้ ความสูงเพิ่น140เซนติเมตรนะครับเนาะ140เซนติเมตร ตอนนี้สถานะเพิ่นท้องตัวที่2ในท้องนะครับ ตัวที่2เอ้ยไม่ใช่ตัวที่3ตัวที่3ในท้องนะครับ สูง140เซนติเมตรท้อง2เดือนกว่าจะเข้า3เดือนนี่นะครับผม ท้องกับเบิ่มพันล้านผมตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับ ไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ตรวจแล้วผมบ่แน่ใจกลับมาฮอดเฮียนผมก็เอิ้นหมอมาตรวจอีกคือเก่า มันจะเก็บใจพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆนะครับผม เอาดึงหน้าให้เบิ่งเนี่ย ดึงหน้าให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับอัตลักษณ์ควายไทยนะครับคือเพิ่นว่านะครับแมงตำบี้จับตา เนี่ยครับชัดเจน ขวัญเพิ่นก็ดีนะครับ ขวัญสองทางนี่ครับ เนี่ยขวัญสองทางเบิ่ง เนี่ยหน้าตาวงเขาสวยงาม ตาแต้ม แก้มจ้ำ
เพิ่นอยากกินเฟียง
เดี๋ยวให้เบิ่งเพิ่นอัตลักษณ์ นี่ครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่อง ถุงน่องกะขาวครับเบิกบักพร้าวใหญ่ๆ เหลาร่วมเดียนพุ่นนะปานเพิ่นว่าปากคาบเกี่ยวมีวัดสุแนวพี่น้องอยู่ในควายตัวนี้ มันนี่เบิ่งขวัญพี่น้อง บางคนถามว่าเป็นหยังคือเบิ่งขวัญพะนะ ผมเห็นอยู่ในคอมเมนต์ผมเข้าไปอ่านมึงเดี๋ยวผมสิตอบให้เด้อไว้เด้อการเบิ่งขวัญนี่ก็ดี มันเป็นคำเก่าโบราณเพิ่นไว้ว่า ขวัญแม่แหกขวัญหมานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขวัญหาบเงินหาบทองเนี่ย ขวัญตกส่วงกับขวัญเหล่าแตกคือเพิ่นว่านะครับ อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีกินดี ร่ำรวยต่อผู้เลี้ยงตัวมันเพียงสั่นตัวคำเก่าเพิ่นว่าอาจจะมีหลายก็นั้นนะครับแต่ผมก็ศึกษาบ่ทันหลายดอก ผมก็เว้าได้ส่ำนี้เบิ่งพลอยหางเพิ่นครับ กกหางใหญ่ๆ พุ่น หางสวยนะครับนมครบ4เต้าบ่ขาดบ่เกินเด้อครับ นี่ เบิ่งท้ายมะนาวตัดคือเพิ่นว่าคือในควายงามบ่ อ่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่าบ่อ่างนะครับ ควายสายอ่างเนี่ยครับ เล็บงาม กำไลขามีครับ เนี่ยเล็บหลังครับ กำไลสวย เล็บหนาจิก45ยืนดีนะครับผม สวยๆเลย เบิ่งคอ นี่ครับ สันปลาคอคอปลาเข็งคือเพิ่นว่านะครับพี่น้อง อ้าว สิว่าผมเบาหลายผลเนาะวันนี้ผมสิบอกราคาเลยพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้ผมเปิดให้พี่น้องอยู่ 220,000นะพี่น้องเนาะ 220,000ถามว่าต่อรองได้บ่ก็ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้คือเก่านะครับผมแบ่งปันกันได้คือเก่า 220,000นะครับ เบอร์โทร 0885374557 ครับ 0885374557 กะโทรมาสอบถามเมืองไก่ก็ได้พี่น้อง ไก่ส่งได้เบิดนะครับเด้อ เอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหมักกระแลงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ